ส่วนทางนี้ก็เริ่มไลฟ์ขายเปิดตัวสินค้า เอ็นดูอ่ะทุกคน <laughs> คือเขาอยู่ด้วยกันแล้วมันฮาไง ซอยตันติดองติดอ่างไป ติดอ่างเป็นโจทวัชชัยละล่าสุด เอ็นดูอ่ะ ทางนี้ก็สนุกขายของยังไงให้ดูสนุกไม่ใช่ขายของสิ เปิดตัวสินค้าตัวเองยังไงให้สนุกสนาน น่าดูตลก บุ๋มว่าดีนะ ไม่ต้องไปจ้างใครเลย เอาคนในนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย ช่วยน้องๆไป หามั่งอะไรมั่งติดองติดอ่างกันมันเป็นโรคติดต่อหรือยังไงไม่รู้ โอ้น่ารักดีแล้วใดๆคือแบบเปิดตัวสินค้าวันที่9ค่ะ ธนดลนี่ทุกอย่างต้องเป็นเลข9ชอบชอบชอบ อะไรที่อยู่ใกล้ตัวธนดล9หมดอ่ะ ความชอบส่วนตัว อย่างเช่นวันเกิดปลายๆอย่างเงี้ย เตะฟุตบอลก็เบอร์9อย่างเงี้ย รถก็ต้องมี9บ้านก็ต้องมี9คือ เนอะมันเป็นเลขประจำตัวเขาเหมือนสีอย่างเงี้ย สีเขียวอย่างเงี้ยประจำตัวชอบแหละ
2 ถึง 3 ถึง 4 เดือนเลยนะไอ้ตัวนั้นอ่ะ
อ่า
อันนั้นก็นานเหมือนกันนะครับ
ใช่ แต่ตัวนี้จะนานเป็นพิเศษคือประมาณเกือบปี
โอ
ครับ
เพราะพี่ก็เอาส่วนผสมตัวนี้เข้ามาเอาตัวนี้ออกเอาตัวนี้เข้ามาตัวนี้ออกอะไรเงี้ย
้
คือ
จนมาถึงวันเนี้ยเลยได้เป็นตัวเนี้ย
เลือกคัดสรรที่จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาใน
อ่
นี
ใช่
า
แล้ว
่
มารวมกัน
คัดสรรในสิ่งที่นอกจากจะดีแล้วคัดสรรในสิ่งที่ใช้แล้วมันเห็นผลจริงไหมอะไรเงี้ยซึ่งตัวนี้พี่ก็ทดลองใช้มาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ใช้มาทุกวันก็คิดว่าก็โอเคนะก็ดีนะ
ทดลอง โอเค ก็เลยเคาะเลย
อ่า
เพราะเลย
พร้อมแล้วที่จะเปิดตัวในวันนี้
อ่
ใช่ครับ
พร้อมแล้วที่จะขายฟังดีๆว่าจะขายวันไหนนะครับนี่คือแบบที่ไปที่มาทั้ง9
า อ่า
อืม
ชนิด
ครับ
ทั้งแบบทั้งผลิตภัณฑ์ทั้งโลโก้ทั้งสีทั้งรูปทรงอะไรเนี่ยนานมากกว่าจะออกมาเป็นแบบนี้
อืม นานมากนานมาก
นะครับอยากให้
อ่า
นานมาก
ทุกคนแบบอุดหนุนแล้วรอวันเปิดขายแน่นอน
ครับไอ้แล้วที่เขาถามว่าอะไรนะ
ฮะถามว่ามันมีคุณสมบัติอะไรแล้ว
โอ้ย
อ๋อ
ก็จุดเด่นอะไร
อ๋อจุดเด่น
อ่า
ไม่มีคำว่าจุดเด่นนะตอนนั้น
<laughs>
บอกแล้วว่าจะทวน
เออผมขอถามอีกว่า
ครับ
ครีมกันแดดไอ พี่เนี่ย
ครับ
ทาครั้งหนึ่งเนี่ยมันใช้ได้นานทั้งวันเลยไหมหรือว่า ติดอ่าง ติดอ่าง
เฮ้ยต้องจูนตัวนี้ป่ะตอนแรกนึกว่าจะเป็นแต่ตัวนี้เนี่ย
เดี๋ยว ครีม เอาครีมกันแดดของพี่เนี่ย
ครับ
ทาครั้งหนึ่งเนี่ยมันใช้ได้นานทั้งวันหรือว่าทาได้ไอใช้ได้กี่ชั่วโมง
อ่า
อยู่ได้นานไหม
อยู่ได้นานไหมเหรอ
อ่า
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 คือเอาเดี๋ยวพี่ยึดเป็นของพี่เองแล้วกัน
เป็นของพี่ก็ได้อ่ะ
โอเค
แต่ถ้าตามที่ทุกคนเข้าใจรวมถึงพี่ด้วยนะฮะ พี่ทาตั้งแต่เช้าเนี่ยมันน่าจะอยู่ได้ประมาณนะที่เอาตามความ ที่พี่ใช้แล้วกัน
ทดลองมาแล้ว
น่าจะประมาณ 3-4 ชั่วโมง
อ๋อ
3 4 5 ชั่วโมงประมาณนี้แต่ว่าหลังจากชั่วโมงที่
3-4 5 ชั่วโมง
6 7 8 หรือจนไปถึงทั้งวันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีประสิทธิภาพนะ
ครับ
อ่า
แค่มันจะประสิทธิภาพจะลดน้อยลงแค่นั้นเอง
อ๋อ
มันก็ไปสู้กับแดดนิดหน่อยไง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ่าอ่า
วันไหนไม่มีแดดบ้างก็อยู่นาน
อ่าใช่ใช่นั่นแหละประมาณนั้น
คือถ้าจะเต็มประสิทธิภาพคือ3 ถึง 4
3 ถึง 4 ชั่วโมง
ชั่วโมง
3 ถึง 4 ชั่วโมง ครับผม
โอ้ยกูเป็นตีได้
คือหนึ่งหลอดเนี่ยใช้ได้นานอยู่ อ่า
เอานี้ดีกว่าหนึ่งหลอดนะพี่นุ๊กก็โดนใช้มาแล้วทดลองมาหมดแล้ว
อ่ะ
ทดลองมาแล้ว
ว่าเมื่อกี้ตอบว่าได้กี่ชั่วโมงได้ทั้งวันนั่นแหละ
อ่ามันก็ได้
อืม
แล้วก็จะมีแล้วแต่ประสิทธิภาพว่าเฮ้ยถ้าเราแบบสมมติทำงานหนัก
ทั้งวัน
ทำงานหนัก
ตากแดดก็จะ
อืม
4-5 ชั่วโมงอยู่แต่ถ้าเราแบบอยู่นั่งในห้องหรือโดนไฟนิดหน่อยก็จะได้ทั้งวัน
ครับ
ได้
ผมว่า
ทั้ง
ทั้งวัน
ทั้งวันนะ
วันอ่า
ไอ้แบบนี้ใช้มาแล้วทีนี้พี่โจถามว่าในเมื่อใช้มาแล้วใช้ได้นานไหม
ใช้ได้นานไหมครับ
หนึ่งหลอดเนี่ยใช้ได้นานไหม
หนึ่งหลอดใช่ไหมฮะหนึ่งหลอดมัน30 ml ฮะ30 ml ก็ไม่ได้
อืม
อืม
เล็กมากแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มาก
กลาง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 
ถ้าเป็นพี่ นะจะไปเกาหรือไปตอบแทนคนอื่นไม่ได้เพราะว่าหน้าของคนแต่ละคนมันไม่เท่ากัน
อ่า
อืม
เนี่ยอย่างไอออฟก็หน้าก็จะ
อ่ะ หน้าหนานิดหน่อย
มันไม่อยากอะไร
ทาเยอะ จะทาเยอะ
อย่างหน้าม้าก็จะหน้าเรียวๆหน้าเล็กอะไรเงี้
อ่า
เออ
ยบางก็อาจจะไม่ได้ใช้ครีมเยอะหรือบางคนหน้าใหญ่ก็อาจจะบีบครีมน้อยอาจจะใช้ครีมน้อยอะไรเงี้ย
อ่า
อ่า
เขารู้วิธีของเขาแหละ
อ่า
แต่ถ้าสำหรับผมนะสำหรับพี่นะพี่ใช้ประมาณ1 เดือนได้
โอ้
1 เดือนได้นะ
ได้ลายได้ลาย
ไม่ธรรมดานะเพราะว่าครีมมันเยอะเนี่ยเราลองเอาแบมือเดี๋ยวบีบใส่มือให้ดูครีม
ครับมาเลยครับมันไม่ใช่ครีมทาผิวขนาดนั้น
ถ้าเป็นผมนะใช้ประมาณ2 ครั้งก็บีบบีบ
โอ้โห ลูกออกไป
ติดอยู่บีบไว้
เต็มมือมัน
แต่ครีมกันแดดเนี่ยถ้าเขามีวิธีที่ผู้หญิงทาเนี่ย
ครับ มันมีวิธี
มีวิธีทาเขาก็มีจิ๊กจิ๊กจิ๊กอะไรของเขาเนี่ยแหละ
อ่า
ใช่ใช่
ปั๊บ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 
ไม่จำเป็นต้องไปบีบเยอะขนาดนั้น
มีวิธีเฉพาะตัวของใครของมันอ่า
เห็นไหม มีวิธี
ใช่ครับ
มีทักษะของใครของเขาของใครของมัน
แล้วครีม กันแดดของพี่ตัวเนี้ยมันช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นด้วย ทำให้ผิวชุ่มชื้นด้วยแล้วก็
เพราะเราใส่น้ำมันพืชเข้าไปพวกเจลหางจระเข้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
บอกอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มี
นอกจากผิวชุ่มชื้นของครีมกันแดดตัวนี้แล้วมันเป็นครีมกันแดดที่บำรุงในตัวด้วย
อ
อื
อ๋อนี่สำคั่
ม
า
ญ
ใช่สำคัญมาก
มีบำรุงเพิ่ม
บำรุงในตัวช่วย
อืม
ทำให้ผิวคล้ำกลับมาเป็นผิวขาวได้อะไรเงี้ย
อ่
โอเค
แล้ว
า
ก็
ก็เป็นเกราะป้องกันช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้น
ครับ
อ๋
นี่คือในตัวนี้เลยในตัวนี้เลย
อ
กล่องสวยมากนะกล่องสวยมากเห็นไหมทุกคน
คือ ช่วยให้ผิวก
กล่องสวยปะ
ระจ่างใสขึ้น
ดูกล่องนี่สวยไหม
ครับสวยมากเลย
อ่านี่
ลิส เซต
ลิสซันสกรีน
<laughs> ลิซันสกิน
โอ้
ลิสสกรีน
ย ลิซันสกิน
อ่า
แน่ว่าแต่เขาติดอ่างกูติดเลยทีเดียว
<laughs> มึงอย่า
ลิซันสกิน
ลิส sunscreen
ไปหล่อเลี้ยน มึงอย่าหล่อเลี้ยนมันเป็นอีหลีดิมันเป็นอีหลีดิ
ลิส sunscreen นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูตอนนี้นะ
ครับ
ครับผม
ตอนนี้รู้คุณสมบัติ
ครับ
ครับ
รู้แบบโอ้โหแบบปริมาณการใช้กันแดดได้กี่ชั่วโมงที่ไปที่มาของกันแดดตัวนี้ลิส sunscreen นี้นะครับโอเค
ครับ
มาถึงขนาดนี้เจาะลึกขนาดนี้แล้วอยากรู้แล้วว่า
อ่า
ราคาเท่าไหร่
อ่านี่นี่
นี่ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ราคาย่อมเยามาก
ครับ
ประมาณ
ราคาเป็นราคาย่อมเยาเพราะว่าอย่างที่พี่บอกไปว่าพี่อยากให้ทุกคนได้ใช้อยากให้ทุกคนได้ลอง
ครับ
ใน ลิซัน
ลิสสกรีน
sunscreen นะกูก็ติดอ่างครับตรงนี้โอ้ย
โรคระบาดครับ
ลิสสกรีน
โรคระบาด
ลิซันสกรีนเรานะครับอยากให้ได้ใช้คือ
อ่า ครับ
ก็ไม่รู้อ่ะไม่
อืม
คือเราใช้แล้วมันโอเคแหละแต่ว่ามันก็
อ่า
ไม่รู้ว่ามันจะไปเหมาะกับทุกคนไหมแต่พี่มองว่ามันก็น่าจะเหมาะกับ
อ่า
FC พวกเราหรือเหมาะกับคนที่ซื้อไปใช้
เหมาะ
ใช่
เลยเหมาะเลยนะ
ก็
ราคามาพูดเรื่องราคาดีกว่า
ราคา ราคาดีกว่า
ราคา เอาราคาปกติก่อน
ปกติอ่ะ
เอาปกติก่อน
ราคาปกติ390 บาท
390นี่ปกตินะนี่ปกติ
390 บาท
ราคาปกติ390นะครับแต่ถ้าเป็นราคาขายวันเปิดตัวเลย
วันเปิดตัว
เปิดตัวมา มี90 บาทแน่นอนอ่ะ
ราคา อะ
<laughs> มี
เหลือเท่าไหร่นะ
90 บาทแน่นอน
ออกมาก็จะไปบอก ราคาปกติ390ครับแต่ถ้าราคาในวันที่เราเปิดขาย349 บาทนะ
ว้าว
ย้อนไปเมื่อ40 ปีที่แล้ว
โอ้โหขายนานจัง
มีคอมเมนต์มาเลยแต่ยังไม่ถูกนะฮะยังไม่ถูกยังไม่ถูก
ยังไม่ถูก ยังไม่ถูกครับ
ฟังคำถามดีๆ ครีมลิตและเซรั่มลิตนะฮะ เปิดขายวันแรกวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีพศอะไร
โอ้ย มา
มีคอมเมนต์มาแล้วแต่ยังไม่ถูก
ยังไม่ถูก
ยังไม่ถูกยังไม่มีครับ
ผมสงสารเขาผมขอบอกพศเขาได้ไหม
ได้
บอกพศมา
71
71
โอ้ย
71ยังมาไม่ถึงครับ
ฟังคำถามดีนะครับครีมกับเซรั่มนะครับไม่ใช่กันแดดนะฮ
ย้ำ
เอานี่ตัวนี้
ะครีมกับเซรั่ม
ไม่เกี่ยวกับกันแดดนะครับ
ไม่เกี่ยวกันแดดนะครับ
โอ้ยแสดงว่าหลายคนตอบเป็นกันแดดเหรอ
เป็นกันแดดหมดเลยตอนนี้
ไม่ใช่กันแดดนะครับเขาถามครีมเซรั่มนะครับ
ครีมกับเซรั่ม
ไม่ใช่กันแดดกันแดดไม่เกี่ยวนะฮะตอนนี้อ้าว
กันแดดไม่เกี่ยวกันแดดไม่เกี่ยว
มีหรือยังครับ
ไม่ใช่กันแดดนะครับ
เอาละ
อ่ะ
ใบหน่อยใบหน่อย
วันที่นี้จริงไหมโอเค
เอา
ใบเอาใบคนมาใบเลย
ใบนี่
ใบ มีเลข9ด้วย
มีเลข9เอ้า
เลข 9
มา
คุณเป็นอะไรมากกับ
เลข
มาไป
เลข9เนี่ยสุดยอดจริง
9 ชอบ
ชอบ นี่นะตัวนี้นะ
เกือบแล้วเกือบจะถูกแล้วแต่ยังไม่ถูกนะฮะ
เกือบเลยนี่
เกือบแล้ว